ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าใครหลายๆคนก็อยากจะมีหุ่นสวยแบบที่ฝันเอาไว้ จนเริ่มสนใจการออกกำลังกายมากขึ้น แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายนั้นมีดีมากกว่าแค่การลดน้ำหนัก ซึ่งประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เริ่มจาก 1. สุขภาพร่างกายแข็งแรง ป้องกันการเกิดโรค 2. สุขภาพจิตดีขึ้น อารมณ์ไม่แปรปรวน 3. ช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล 4. นอนหลับได้ดีขึ้น 5. ช่วยทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น 6. ทำให้กระฉับกระเฉง มีพลังในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน 7. ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายนี่ดีขึ้น ลดอาการปวดเมื่อย 8. ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น 9. เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น 10. ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุ 11. กินอาหารได้มากขึ้นโดยที่ยังรักษารูปร่างไว้ได้ 12. ช่วยให้ดูเด็กกว่าอายุจริง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือประโยชน์จากการออกกำลังกาย และคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะ บอกว่าเราควรออกกำลังกายอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบไม่ใช้แรงมาก เช่น การเดินเร็ว ว่ายน้ำ และก็ออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 75 นาที ถ้าเป็นการใช้แรงมาก เช่นการวิ่งหรือว่ากีฬาที่เล่นกันเป็นทีม พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็อยากจะลุกไปออกกำลังกายบ้างแล้ว แต่จะเริ่มยังไงดีล่ะ เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการที่จะลุกไปออกกำลังกาย และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เป้าหมายจะช่วยให้เราเนี่ยเลือกวิธีออกกำลังกายได้ถูกต้องตามจุดประสงค์ของเราด้วย ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ควรออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอเป็นประจำ แต่ว่าอาจจะเลือกเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ อย่างการเดิน การวิ่งเหยาะๆ หรือว่าการเล่นโยคะ สัก 30 นาทีต่อวัน เป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์ ก็จะครบ 150 นาทีต่อสัปดาห์พอดีนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยกระฉับกระเฉง ซึ่งจะเป็นวิธีที่เหมาะกับผู้สูงอายุ หรือสำหรับวัยรุ่นที่ยังมีกำลัง อาจเลือกเป็นการออกกำลังกายที่หนักขึ้น เช่น การวิ่ง หรือว่ากระโดดเชือกเพื่อกระตุ้นให้เลือดสูบฉีด ทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยดีขึ้น ซึ่งต้องใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณ 20-30 นาทีต่อวัน ทำ 3 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งการออกกำลังกายเป็นประจำและสม่ำเสมอเนี่ย จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายๆต่างๆ ส่งผลให้มีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้น ระบบในร่างกายต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โรคความดัน และโรคมะเร็งได้ ออกกำลังกายเพื่อรักษารูปร่าง คงสภาพไม่ให้อ้วนขึ้น หรือไม่ให้ผอมลงไปกว่าเดิม อาจจะเป็นกลุ่มที่ลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้วก็อยากจะรักษาหุ่นให้คงที่นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะแนะนำให้ออกกำลังกายประมาณ 1 ชั่วโมงต่อวัน 6 วันต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 90 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้ อาจจะเน้นการออกกำลังกายไปที่กล้ามเนื้อทุกๆส่วนนะคะ อย่างการเล่นเวท 3 วันต่อสัปดาห์ ท่าละ 3 เซต เซตละ 8-10 ครั้ง แล้วก็คาร์ดิโอ 30-40 นาที ใช้เวลา 2 วันต่อสัปดาห์ โดยใช้ท่าคาร์ดิโอเนี่ยที่เน้นคุณภาพมากกว่าที่จะเป็นคาร์ดิโอที่ใช้เวลานานๆนะคะ การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักหรือลดปริมาณไขมันในร่างกาย จำเป็นจะต้องเลือกวิธีการออกกำลังกายที่จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน และก็เพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกัน เพราะกล้ามเนื้อที่มากขึ้นก็จะทำให้การเผาผลาญพลังงานระหว่างวันมากขึ้นด้วย การออกกำลังกายของคนที่อยากจะลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อนี้นะคะ ก็ควรทำทั้งการเวทเทรนนิ่งแล้วก็การคาร์ดิโอควบคู่กันไป และควรใช้เวลาออกกำลังกายให้ได้ 5-6 วันต่อสัปดาห์ แบ่งเป็นการเวทเทรนนิ่ง 3-4 วัน วันละ 45-60 นาที หรือหากไม่มีเวลาสามารถลดเวลาลงได้ แต่เน้นที่คุณภาพในการออกกำลังกายให้มากขึ้น และทำกิจกรรมคาร์ดิโอ 2-3 วันต่อสัปดาห์ วันละ 30-60 นาที ขึ้นอยู่กับความหนักของกิจกรรม และอย่าลืมที่จะควบคุมปริมาณอาหารที่ทาน และเลือกทานแต่ของดีมีประโยชน์ ก็จะช่วยให้การออกกำลังกายเห็นผลได้ชัดขึ้นค่ะ เมื่อตั้งเป้าหมายและเลือกวิธีการออกกำลังกายได้แล้ว ก็สามารถลุกไปออกกำลังกายตามแบบที่เราต้องการได้เลย อาจจะเริ่มจากการออกกำลังกายเบาๆ เปิด YouTube แล้วก็ออกตามได้ที่บ้าน แต่สิ่งสำคัญที่ไม่ควรลืมเลยนะคะ นั่นก็คือ ควรมีการวอร์มอัพและคูลดาวน์ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ อย่าลืมที่จะกินน้ำและจิบน้ำระหว่างออกกำลังกายเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไป และป้องกันการปวดหัว หน้ามืด เป็นตะคริว หรือกล้ามเนื้อหดตัวค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายทุกท่าน ให้ลุกขึ้นมาเริ่มทำ และเมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้หากท่านใดชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ และรอติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ The Story วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ